ขอให้ญาติโยมเราทุกคนทุกท่านจงเจริญสติ สร้างความรู้สึกรับรู้สัมผัสของลมหายใจของตัวเราเองตั้งแต่ตื่นเช้าขึ้นมาเราได้สร้างความรู้ตัวแล้วหรือยัง เราได้วิเคราะห์กายของเราวิเคราะห์ใจของเราแล้วหรือยังถ้ายังก็เริ่มเสียนะอย่าพากันปล่อยเลยตามเลย ฟังไปด้วยโน้มสำเนียกโน้มสำเนียก สร้างความรู้สึกรับรู้สัมผัสของลมหายใจของเราให้ชัดเจน ลมหายใจเข้าไปยาวๆลึกๆสักสองสามเที่ยว ความคิดต่างๆก็จะหยุดไป กายของเราก็สงบตั้งมั่นขึ้น เราพยายามฝึกให้เกิดความเคยชินแล้วก็ทำความเข้าใจให้ถูกต้อง ลักษณะของสติปัญญาที่เราสร้างขึ้นมาใหม่ก็เพื่อที่จะเข้าไปอบรมใจของเรา การเกิดของใจเป็นอย่างไร ทำไมใจถึงเกิดทำไม ความคิดกับใจเขารวมกันเป็นสิ่งเดียวกันทำให้เกิดอัตตาตัวตนทำให้เกิดความยึดมั่นถือมั่น ทำไมใจถึงเป็นธาตุของกิเลส การก่อตัวของใจเป็นอย่างไร เราจะเอาอะไรไปประหัตประหารกิเลส เราต้องมาสร้างสติมาเจริญสติเข้าไปอบรมใจของตัวเราเอง มันสังเกตมันวิเคราะห์จนกว่าใจของเราจะคลายออกจากขันธ์ห้า ซึ่งเรียกว่าแยกรูปแยกนามตรงนี้ไม่ค่อยจะเข้าถึงกันเท่าไหร่ แต่การควบคุมใจกันก็มีอยู่ การสร้างตบะบารมีนั้นมีกันมานาน การสร้างคุณงามความดีการให้ทานการบริจาคการละกิเลสการ ควบคุมใจได้เป็นบางเรื่องบางครั้งบางคราวแต่เราต้องรู้ทุกเรื่อง ว่าวิญญาณในกายของเราทำหน้าที่อย่างไร กาย ของเราทำหน้าที่อย่างไรทวารทั้งหกทำหน้าที่อย่างไรต้องรู้ด้วยเห็นด้วยเข้าถึงด้วย แล้วก็อบรมใจของเราให้ได้ด้วยมันสังเกตสังเกตบ่อยๆทำความเข้าใจบ่อยๆไม่เข้าใจเราก็เริ่มอยู่ตลอดเวลาไม่เข้าใจเราก็เริ่มใหม่ เพียงแค่การสร้างความรู้ตัวพวกเราก็ยังทำกันไม่ปฏิติประต่อกัน ก็เลยเข้าไม่ถึงตัวใจสักที ก็ต้องพยายามกัน ไม่ว่างานภาระหน้าที่สมมุติเราก็ทำหน้าที่ของเราให้ดี ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนอยู่ที่บ้านที่ไร่ที่นาที่ทำการทำงานทุกอิริยาบถ เราต้องรู้ใจของเราให้เป็นหลัก แล้วก็บริหารกายบริหารใจบริหารสมมุติด้วยสติด้วยปัญญาอยู่ด้วยปัญญา ท่านถึงบอกว่าให้รอบรู้ในกองสังขาร ให้รอบรู้ในขันธ์ห้าให้รอบรู้ในโลกธรรม แล้วก็แก้ไขปรับปรุงตัวเราอยู่ปัจจุบันอยู่ขณะนี้ให้ดี ทุกคนมีโอกาสที่จะถึงจุดหมายปลายทางกัน จะถึงช้าหรือถึงเร็วก็ขึ้นอยู่กับวิบากกรรมก็ขึ้นอยู่กับการกระทำก็ขึ้นอยู่กับการวิเคราะห์สังเกตที่ถูกต้องอะไรควรละอะไรควรเจริญอะไรควรดำเนินอะไรควรดำเนินก่อนอะไรควรดำเนินหลัง จัดระบบระเบียบของกายของใจของเราตั้งแต่ความคิดตั้งแต่อารมณ์ ดับความเกิดของใจคลายใจออกจากขันธ์ห้าละกิเลสออกจากใจดับความเกิดของใจให้หมดจด มองเห็นหนทางเดินว่าเราจะได้กลับมาเกิดหรือไม่กลับมาเกิดกัน เรามีโอกาสได้สร้างอานิสงส์กันมากมายเรามีโอกาสได้สร้างตบะบารมีกันมากมายตั้งแต่ตื่นขึ้นมา ความขยันหมั่นเพียรของเรามีเพียงพอหรือไม่ความรับผิดชอบความเสียสละ การฝักใฝ่การสนใจ การแสวงหาด้วยวิธีด้วยการเจริญสติ รู้เท่ารู้ทันรู้ กันรู้แก้เราก็ทำความเข้าใจการได้ยินได้ฟังได้อ่าน ตำราทุกคน ศึกษามาดี แต่จะน้อมเข้าไปศึกษารู้เห็นการเกิดการดับของใจการเกิดการดับของขันธ์ห้า ต้องลงอยู่ที่กายของเราอยู่ที่ฐานของใจของเราอย่างเดียวถึงจะเข้าถึง ถึงจะรู้ถึงจะเห็นด้วย ทำความเข้าใจได้ด้วยจนหมดความสงสัยได้ด้วย นี่แหละถึงจะเข้าถึง สภาวะที่แท้จริงก็ต้องพยายามกันสร้างความรู้สึกรับรู้การหายใจเข้าออกของเราให้ชัดเจนกันนะ ทำใจให้โล่งสมองให้โปร่งมีความรู้สึกรับรู้อยู่ที่ปลายจมูกของเราให้ชัดเจนกัน ไหว้พระพร้อมๆกันค่อยไปสร้างสารต่อนะ